สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับเรากลับมาเจอกันในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นคลิปที่สำคัญมากเลยสำหรับพวกหนูนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าครูเอ็กเนี่ยจะแนะแนวข้อนะครับแบบทดสอบปลายภาคเรียนที่ 1 นั่นเองนะครับ เพราะว่า มันมีทั้งข้อกาแล้วก็ข้อเขียนด้วยนะครับ ซึ่งนักเรียนเนี่ย มันจะยากนิดนึงนะครับ ซึ่งครูเอ็กเลยก็เลยมาแนะนำแนะแนวข้อสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่ออะไรเพื่อนักเรียนจะได้ ไปอ่านหนังสือและมาทำได้นั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าครูเอ็กจะบอกด้วยว่าควรไปอ่านหน้าไหนตรงไหนอะไรยังไงดีนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับผม อันแรกเลยครับ เรามาดูแบบทดสอบ ข้อเขียนก่อนนะลูกนะข้อเขียนเนี่ยครูเอ็กจะออกไว้2บทนะครับ ก็คือหน่วยรู้ที่1นะครับ ความสำคัญของระบบนะครับการทำงานภายในร่างกายซึ่งครูเอ็กเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยไปดูตรงระบบที่2ครับระบบไหลเวียนโลหิตนั่นเองนะครับหน้าที่16หน้าที่17หน้าที่18หน้าที่19นะครับให้นักเรียนไปดูมาเลยครับว่าระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็จะมีพวกหัวใจใช่ไหมครับครูเอ็กอาจจะถามว่าให้นักเรียนอธิบายนะครับระบบไหลเวียนโลหิตดังต่อไปนี้ อย่างเช่น1หัวใจมีที่ทำอะไรครับมีที่สูบฉีดเลือดอะไรต่างๆนักเรียนก็ไปอ่านมาในหน้าที่16ต่อมาในหัวใจเนี่ยครับมีกี่ห้อง นักเรียนก็ดูมาเลยห้อง1ห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5ห้อง6ห้อง7ห้อง8ห้อง9หรือเปล่ามี10ห้องหรือเปล่าหรือว่ามี5ห้องมีอะไร ในแต่ละห้องเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรด้วยนะครับนักเรียนก็ไปดูมาตรงนี้นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมต่อมาเนี่ยนักเรียนเปิดบทที่5ลูก หน่วยการเรียนรู้ที่5นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่5หน่วยการเรียนรู้ที่5กิจกรรมทางกายการเคลื่อนไหวประกอบเพลง ในบทนี้นะครับครูก็ให้นักเรียนไปดูเหมือนกันนะครับครูอาจจะออกว่า ให้นักเรียนเนี่ยครับบอกประโยชน์ของการเคลื่อนไหว นะครับ การออกกำลังกายด้านต่างๆ ดังต่อไปนี้มันมีด้านไหนบ้างลูกครูยกตัวอย่างให้ มี1ด้านร่างกาย2ด้านจิตใจ3ด้านสติปัญญา4ด้านสังคมนักเรียนก็ไปดูมาเลยครับว่าด้านร่างกายเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับอาจจะตอบว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโตตามวัยอะไรต่างๆนะครูอาจจะให้เขียนมา5ข้อก็ได้นะครับด้านจิตใจทำให้จิตใจเป็นยังไงนะครับอาจจะแบบว่าเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินครูอาจจะให้นักเรียนเขียนอีก5ข้อก็ได้นักเรียนลองไปดูมาแล้วก็ด้านสติปัญญาเป็นยังไง มีอะไรบ้างที่มันเกี่ยวกับการออกกำลังกายด้านสติปัญญานะครับอีกด้านหนึ่งคือด้านสังคมใช่ไหมนักเรียนก็ไปดูมาครับว่าด้านสังคมเนี่ยการเล่นกีฬาเนี่ยทำให้เราเป็นยังไงเกี่ยวกับด้านสังคมทำให้เรารู้จักเพื่อนใหม่ๆอะไรต่างๆนานาใช่ไหมนักเรียนก็ไปดูมาครับในหน้าที่88แล้วก็หน้าที่89นั่นเองนะครับ แล้วก็หน่วยการเรียนรู้ที่6เนี่ยครับนักเรียนก็ไปอ่านมาด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับกิจกรรมนันทนาการนะครับเกี่ยวกับ การออกกำลังกายนะครับการเล่นเกมและกิจกรรมนันทนาการนั่นเองนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่5ที่6นักเรียนไปดูมาด้วยนะครับเผื่อควิกออกข้อสอบนั่นเองนะครับผมนะในข้อสอบของกาก็จะประมาณนี้นะครับ และต่อมาครับเป็นข้อสอบกานั่นเองเป็นแบบทดสอบแบบกานั่นเองมีทั้งหมด20ข้อนะครับเด็กๆแบบทดสอบแบบกาเนี่ยครับเควกจะออกทั้งหมด6บทเลยนะครับบทที่1บทที่2บทที่3บทที่4บทที่5บทที่6เลยออกตั้งแต่บทที่1ครับความสำคัญของระบบการทำงานร่างกายถึงบทที่6ครับกิจกรรมนันทนาการนั่นเองนะครับก็คือการออกกำลังกายพวกนี้ครับนะครับให้นักเรียนไปดูมาหมดเลยนะครับโดยเควกจะอาจจะออกเป็นบท แบบว่าบทที่1เนี่ยออก2 3ข้อบทที่2ออก2ข้อบทที่3ออก3ข้อบทที่4ออก4ข้อบทที่5ออก5ข้อบทที่6ออก3ข้อเควกอาจจะออกครูเอ็กเนี่ยจะออกคะๆกันนะครับเพื่ออะไร เพื่อจะได้ความรู้ทั้งหมด6บทที่เราเรียนกันมานั่นเองนักเรียนจะได้มีความรู้ความเข้าใจครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทดสอบว่านักเรียนที่เรียนมาทั้งหมด6บทเนี่ย มีความรู้และความเข้าใจมากเพียงใดนะครับนักเรียนก็ไปดูมานะครับไปอ่านมาตั้งแต่บทที่1ถึงบทที่6เลยนะครับไปดูมาแล้วเควกเอาข้อสอบตรงไหนมาออกเอาข้อสอบจากดาวอังคารเปล่าไม่ใช่นะครับเควกเอาข้อสอบจากในหนังสือของพวกเราเนี่ยแหละครับเควกจะยกมานะครับเอามาออกนั่นเองนะครับพวกหนูก็ไปดูมาซึ่งเควกว่าพวกหนูน่าจะทำได้อยู่แล้วเพราะว่าเควกเนี่ยให้พวกหนูทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนตลอดเลยใช่ไหมมันก็ง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ก็จบลงแล้วครับสำหรับคลิปนี้การแนะแนวนะครับแกนแนะแนวนะครับ แบบทดสอบนะครับปลายภาคเรียนที่1ทั้งข้อการแล้วก็ข้อเขียนนั่นเองนะครับหวังว่านักเรียนเนี่ยครับคงจะทำได้คะแนนเต็ม20หรือว่าเต็ม30เลยนะครับนะแล้วเดี๋ยวเทอมหน้านะครับถ้าสถานการณ์ดีขึ้นอะไรดีขึ้นเนี่ยครูเอ็กเนี่ยหวังว่าเราเนี่ยคงจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่โรงเรียนนะครับเราจะได้มาเล่นกีฬากันใช่ไหมครับเพราะว่าอยู่ป.6 แล้วเนาะนะครับเราจะได้กลับมาเจอกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับครูก็ต้องฝากไว้ว่าเวลาอยู่บ้านนะครับก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับออกไปไหนมาไหนก็ใส่แมสด้วยนะครับจะได้ปลอดภัยจากโรคและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับสำหรับวันนี้ครูต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันครับ